ยาวสองเมตร
อ้าวสวัสดีครับอัน
สองเมตรอะไร
ที่ให้เกียรติติดตามช่องราชสีห์
สามสิบเก้า
สตูดิโอนะครับ โบมที่กำลังเห็นอยู่นี่นะครับเป็นโบมจากวัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เพิ่นอนุรักษ์ ไว้เพื่อสิให้ คนรุ่นหลังเบิ่งโบม ตอนนี้กำลังเฮ็ดครับ อ่า ให้งามก็ กดติดตามมาในเด้อครับโบมเป็น สิ่งที่หาเบิ่งยาก สวยงามบ่ครับ งามอีหลี
สองสองเมตรสามสิบเก้า
สองเมตรสามสิบเก้านะครับ
กว้างเมตรหนึ่ง
นี่คือโบม
ไม่มา
โบม
เจ็ดสิบเก้ากว้างเจ็ดสิบเก้ามัน
ของ วัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลวงพ่อพระครูอาทร ปริยัติยานุกิจนะครับเจ้าว่าซึ่งเพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้คนชนรุ่นหลังเบิ่งว่าสิเบิ่ง ผู้ลางคนก็บ่เคยเห็น ว่ามันเป็นไดโบมตีดังดังพี่น้องเลย ดังมาก
ตีแล้วมาหยอดหลุม
ครับ
ให้เงินให้ทอง
นะครับการพี่น้อง สนใจอยากมาเบิ่งก็ สนใจก็มาได้นะครับอยู่ที่วัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่หม่องตลาด หาเบิ่งยาก หาเบิ่งยาก ผู้ลางคนก็บ่เคยเห็น ว่ามันเป็นจั่งใด ก็เลยถ่ายทำสิออกช่อง สิออกจาก โลกออนไลน์ให้เราได้เบิ่งให้เราได้ศึกษา อยู่ในร้อยเอ็ดก็มี วัดนี้วัดเดียวล่ะครับตามที่เคยได้ยินได้เห็นได้ทราบมา ว่ามี อยากเบิ่งแท้ๆก็ ตั้งอยู่ไส อยู่วัดเหนือ ตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแวะมาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ย ที่มีผู้มีศรัทธา อัน เดี๋ยวนี้กำลัง ปูกระเบื้องเนาะครับเป็นหอโบม อันพี่น้องต้องการ เป็นเจ้าภาพก็ สามารถติดต่อได้ หลวงพ่อพระครูโดยตรงมีพระครูพระครูโดยตรง นี่ครับข้างหน้า มาเบิ่งข้างหน้าไปแล้ว อ่าเข้ามาเบิ่งข้างหลัง โบมนะครับ เออ หอเป็นสีครับสีขาว เป็นโบมไม้ ใหญ่อีหลีครับใหญ่ นี่เบิ่งตรงๆเลย ใหญ่ หาเบิ่งยากผู้ลางคนชนรุ่นหลัง ก็ว่ามันเป็นจั่งใด ก็เลยเฮ็ดไว้จะให้เบิ่งอนุรักษ์ไว้นะครับ ผมบ่ บ่เคยได้เบิ่งว่าโบมมันเป็นจั่งใด นี่ครับกำลังปูกระเบื้อง เอ่อ ถ้า พี่น้องกำลังติดตามอยู่นี่ก็ ผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถ เป็นเจ้าภาพหรือว่า อยากทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลก็สามารถติดต่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาทรปริยัติยานุจิตได้นะครับโดยตรงเลยก็ได้ที่วัดเหนือตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่า ผู้ที่กำลังติดตามช่อง ราชสีห์สตูดิโอรุ่นนี้ก็ นะครับผมเดี๋ยวจะทีมเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้ก็สามารถ ติดต่อได้ โบมนะครับ นี่ เบิ่งเด้อครับผมสิพาสำรวจเบิ่ง อ่า สิพาสำรวจเบิ่งผมก็สิหยุด บรรยายไว้ผมสิพาเบิ่งเบิ่งให้มัน ชัดๆให้มันเห็น เป็นจั่งใด ผมก็บ่ทันรู้หรอกครับผู้ที่อยู่นี่เกิด ใหม่ใหญ่รุ่น บ่ได้เห็นกันล่ะ โอ้งามครับ ดังงาม เสานี่ไม้ไม้
ไข่แดง
ไม้แดงเลยครับเสานี่เป็นลายลายกนกลายไทย โอ้งาม
ไล่น้ำหยด
อ่าลายน้ำหยดก็พระครูหลวงพ่อเพิ่นว่าลายน้ำหยดเนาะ นี่
ยังบ่ได้ลงสีลงสบาย
หอ เพิ่นเฮ็ดหอไว้ถ้าให้เฮาได้เบิ่งได้เฮาได้ นี่แต่เก่าเสือสิบ่มีมี มีวัดเดียวนี่ครับอยู่วัดเหนือตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ลางคนก็ว่าตั้งอยู่ไสล่ะสิไปคอมเมนต์ในเฟซในหยังที่ผมสิโพสต์ลงไป ตั้งอยู่ใจกลางตลาด ตลาดสด คันพี่น้องมาสุวรรณภูมิ อ่า เห็นตลาดกะซ้ำว่าถึงวัดเหนือแล้วครับผมตั้งอยู่หั่นล่ะ
หน้าตลาดสดสุวรรณภูมิหน้าตลาดสดเทศบาลสุวรรณ
นี่ หน้าตลาดลุ หน้าตลาดสดเทศบาลอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อฝาก ฝากไว้ อ่า นี่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเคยเบิ่งอาจสิเบิ่ง ขี่ข้างคากใหญ่อยู่วัดต่างๆกองเขาใหญ่ อยู่วัดนี่แน่ แต่ มาวัดเหนือของเรามีโบมโบมใหญ่เนาะครับโบมโบมใหญ่ สามารถสิมาตีขอพรขอหยังได้เนาะว่าไม้ หาคาบ่ได้ไม้มะค่า
ราคา
นะครับ ไม้มะค่า นี่ที่
ขาม่าน
ขาม่าน
ไม่ว่าขาขาม่าน
นี่นะครับ ที่ไปวัดหลายวัด เขาก็สิมีพญาคันคากแหน่ ก็สิมีรูปต่างๆนะครับอันนี้มาวัดเหนือ มี โบม โบมก็บ่แม่นโบมธรรมดา โบมใหญ่ ผมก็ว่าใหญ่ใหญ่คักใหญ่ดีล่ะไป ได้ใส่รถเชนตั้งพุ่นล่ะไป <laughs> คนนี่บ่ได้ดอก ใหญ่ใหญ่อีหลี อ่าผมสิพาสำสำรวจเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใด เป็นได
ไปไทยพระพุทธรูปนะสองร้อยกว่าปี ไม่บวช
ครับ อ่า เบิ่งโบมแล้วผมสิพา ไปกราบนมัสการพระพุทธรูปสองร้อยกว่าปีประจำวัดเหนือที่ ชาว ให้ ชาวพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพ
พร้อมตั้งเมี่ยงสีผู้
อยู่ต่างเมืองศรีภูมิอยู่ที่วัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวตามผมมา
อยู่ในอุโบสถ
อยู่ในที่อุโบสถอุโบสถกะสร้างว่าท่านแล้วพอพี่น้องต้องการ มีจิตศรัทธานะครับ สิร่วมบริจาคในการ สร้างบุญสร้างกุศลก็สามารถติดต่อ หลวงพ่อพระครูอาทรปริยัติยานุกิจใด นะครับหรือว่าพระอาจารย์มหาอภิชาติ เขมจิตโต ผู้ช่วยนะครับผมสามารถติดต่อได้เอาผมสิพาไปเบิ่งโบสถ์นะครับโบสถ์บ่ไปเบิ่งแต่โบสถ์ครับ ไปเบิ่ง ไอ้หลวงพ่ออ่า สองร้อยปีองค์ที่ ศักดิ์สิทธิ์และให้ความเคารพศรัทธาของ ชาวกลุ่มวัดเหนือและชาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตามมาครับ
ตอนนี้กำลังสร้างนาค
อ่าอันตอนนี้กำลังสร้างอ่านะครับกำลังสร้าง นาค
นางแรกครับ
สร้างนาคต่างๆ นาคต่างๆอันนี้คือบริเวณรอบ ล้อมรอบ บริเวณรอบๆ นี่คือบริเวณรอบนะครับ อันนี้ก็คือ โรงเรียนปริยัติธรรมสุ พรรณภูมิพิทยานะครับเป็นโรงเรียน สำหรับให้พระให้เณร ได้รับการศึกษาเป็นสายสามัญนะครับผมแผนกสามัญ หรือว่า แผนกธรรมบาลี หรือว่า แผนกสามัญม หนึ่งฮอดมหกเอา พามาเบิ่งโบสถ์นะพี่น้อง หรือว่าพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ สองร้อยปี อ่านี่นะครับ นี่คือ หลวงพ่อ อ่า องค์ศักดิ์สิทธิ์ สองร้อยปี นะครับ นี่คือบริเวณโบสถ์ ประจำ วัดเหนือ ครับตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด กำลังสร้าง แต่ว่า บ่ทันได้ บริบูรณ์เสร็จสรรพนะครับ ถ้าพี่น้องต้องการ ร่วม สร้างบุญสร้างกุศลร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อ ทางหลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู อาทรปริยัติยานุกิจได้นะครับเป็นการสร้างหรือว่าสร้างอุโบสถ กะ เปรียบเสมือนสร้างพระ เพราะว่าการสร้างโบสถ์เป็นการเป็น มหากุศลอันยิ่งใหญ่นะครับสร้างโบสถ์ แล้วก็เฮา ก็สิได้มาร่วม เฉลิมฉลองนะครับ อุโบสถ ใน วัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นี่คือหลวงพ่อ สองร้อยปี อนุโอ้ ว่า โดนเติบแล้วครับว่ามันโดนเติบแล้วครับ ครับ อืม มาโดนเติบ หลวงพ่อองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความเคารพ ที่ชาว อำเภอสุวรรณภูมิให้ความ ศรัทธา นี่แหละคือหลวงพ่อสองร้อยปีครับ นี่คือบริเวณในโบสถ์ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับด้านทางโรงเรียนปริยัติธรรมสุ พรรณภูมิพิทยา เดี๋ยวนี้กำสร้างกำลังดำเนิน งาน นี่คือ หน้าโรงเรียนปริยัติธรรมสุ พรรณภูมิพิทยา นี่นะครับ นี่คือบริเวณ โรงเรียน ปริยัติธรรม สุพรรณภูมิพิทยา หรือว่าเว้าสั้นๆว่าโรงเรียนปริยัติเหนือ นะครับ อันนี้คือบริเวณโดย โดยรอบโดยสังเขป เนาะ นี่คือหอระฆัง ข้างพุ่นนี่คือ โบสถ์อีกด้านหนึ่ง โบสถ์อีกด้านหนึ่ง <coughs> มาตามผมมา อันนี้คือ สำนักงานโรงเรียนปริยัติธรรมวัดเหนือนะครับผม โดยรอบ พ่อแม่พี่น้อง พุทธศาสนิกชนนะครับผมต้องการ บุตรหลาน เข้าโรงเรียนบวชเรียนเขียนอ่าน บวชเรียนเขียนอ่านก็เอามาฝากเพิ่นได้เด้อ มีแผนก ธรรมบาลีและแผนกสามัญ นะครับโดยตรง เนาะ อันนี้คือหอ
เขาก็เคยใส่ของห้างนี่แหละดอกเจ้าที่เขาโอ้ย
ห้อง
มันเล่นกันดอกว่านั่น
เพราะว่าโรงเรียนปริยัติธรรม วัดเหนือ ผู้ทายธรรมอยู่นี่ก็จบ ออกจากกัน บวชเรียนเขียนอ่าน ผู้ที่มีศรัทธา ซึ่งอยาก ปลูกฝังลูกหลานในบวรพุทธศาสนา อยากให้ลูกหลานบวชเรียนเขียนอ่านก็เอามาฝากได้เด้อพี่น้องเด้อสามารถติดต่อ ต่อได้ที่สำนักงานโรงเรียนปริยัติธรรมวัดเหนือ มีแผนกธรรมบาลีและแผนกสามัญ แผนกธรรมกับนักธรรมชั้นตรีฮอดเอก แผนกบาลีกับ ประโยคหนึ่งสองฮอด ปะเรียนธรรมเก่าประโยคและแผนกสามัญการศึกษากับ เตมหนึ่งฮอดมหกมับนะครับผม วันนี้ผมขอหยุดการถ่ายทำ ใบซ้ำนี้เด้อพวกพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามช่อง ราชสีสตูดิโอก็ขอขอบคุณครับ